สวัสดีนะคะทุกท่าน อันนี้คือวาสนานะคะ ต้นวาสนาที่เราปักชำเองนะคะ ปักชำตั้งแต่วันที่ 10 กันยา 2566 นะคะ นับถึงตอนนี้ก็จะได้ 4 เดือนแล้วนะคะ ก็เริ่มมียอดสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะพร้อมที่จะจำหน่ายได้แล้วนะคะ ส่วนมากนะคะ วาสนาที่เราปักชำนี้นะคะ จะมี 2 ยอดนะคะ 2 ยอดนะคะ 3 ยอดก็มีนะคะ อันนี้ 3 ยอดนะคะ 3 ยอดเลยนะคะ ก็งามแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากอาทิตย์หน้านี้ก็คงจะเริ่มเอาไปจำหน่ายได้แล้วนะคะ สวยมากนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นวาสนาที่มีลายของใบประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไป 2 รอบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ